อันนี้พี่ติ๊กรุ่นพี่นะพี่ติ๊กอะกากมะพร้าวพี่ติ๊ก
ลูกศิษย์เอ่อจะกลับเมืองนี้พระเจ้าตามีอะไรจะ
อืม
มอบให้หรือเปล่าครับ
อ่าเราเรียนมาก็หลายปีเนอะมีพระอบอันหนึ่งด้วยไอ้นาย ที่มอบให้เดินทาง
อันนี้พระอบหรือ
มีอื่นอยู่ข้างในไอ้นายจะกินอื่นเด้อนะ
มึงจะเปิดนะ
เดี๋ยวมึงเจอกู
ถ้าเปิดกูก็ซวยอ่ะ
ผม
เออ
ผมเห็นพระอบผมก็รู้แล้วผมเปิดเจอตัวอะไร
เอออะอาจารย์ที่บอกเด้อไปถึงเมืองค่อยเปิดจะเปิดกลางทางน่ะ
ทำไมล่ะครับ
มันที่สวย
อ๋อ
เออ เอ้าแล้วแล้วก็ที่ไปดีไหม
ไปเลยครับ
ครับอาจจะหลวงตาที่ได้เขาห้องไปไอ้นายพาหลวงตาไปห้องดิ
อ้าว แล้วผมไปคนเดียวเหรอครับ
โอ้ยบ้านเมืองนี้ก็ไปคนเดียวเถอะเออหลวงตาก็แก่แล้วเข้าบ้านกันเถอะเออแล้วตีกองส่งกูจะไปไหนเอ้ยเอาเอ้ยเอ้ยพยุงกูจะไปไหนเอ้ยหลวงตาก็แก่แล้วเอ้ย ว้ายเอาจากถ้าคนรถแกก็เดินไปทั่วเข้าบ้าน
อ่าหลังจากที่จันทโคลบเดินทางมาประมาณหนึ่งร้อยไมล์รู้สึกเหนื่อยครับก็เลยเอ้ยอะไรอยู่ในนี้วะกบหรือเขียด หิวข้าวเปิดกินได้ไหมเนี่ย
บ้าเหรอจะไปเปิดทำไมไม่ใช่ที่กินมาเปิด
อืม พระเจ้าตาบอกว่าถ้าเปิดแล้วสวยวะ